โอ้เจ้าเงาะลอนแลมจะออกจากป่า มุ่งสู่ผาลำมาเสี่ยงคู่จากลูกเจ้าเมืองร่างลือโชว์ฉันเจ็บที่ได้ นางวันนางฟ้าแห่งกับบรรดาเจ้าชายลอยหัวเมือง คิดไปแล้วฉันเป็นเรื่องน่าขันสะเออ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  แต่แล้วนางเทวดาสันปั้นแต่ง เจ้าหญิงทั้งหกได้คู่สมใจ เหลือคนสุดท้ายแม่รจนาสะเออเออ ไม่มองเจ้าชายแต่แห่งเงาะเป็นทอง เสียงมาไล่ว่าชีวิต ทองเป็นฟ้าอะไรคิด ให้เกิดมาเพื่อได้เป็นคู่ครองข้างนอกไม่สวยแต่ข้างในเป็นทอง ถึงใครไม่มอง แต่ฉันจะมอง มองหาเธอ รจนาเออ